โชว์เก๋านะ หลอกให้หลงหลงทางเสียเวลา ลงรัชดาออกเมงจ่ายแล้วมาโผล่นี่ครับ หลังวัดปากบ่อดูมวยฟรีครับ โดนแล้วท้อง ร่างกายเขาดีไหมดูนะโดนท้องไม่สะเทือนครับดู จีนตั้งป้อมสู้ครับ หลิวเต๋าครับหลิวเต๋าเอ่อพูดง่ายๆก็คือเต๋านะครับ เต๋าจากไชน่าครับ เป็นมวยขวาครับตั้งสู้ตั้งป้อมเลย ดูลำตัวดูหน้าครับดูอย่าขยับดูหน้า ดูอีกแม่ต่อยไม่โดนครับหลบดีมากเลย ร้อยเก้าสิบปอนด์คู่นี้ ดึงนิดเดียวครับ ไม่ถึงครับ โหเก๋าเลยครับ รุ่นนี้ลายครามแล้ว มีโต้มีเถียง มีขยับหลอกแล้วออก แม่วันนี้เพชรบ้านนานี่เชียร์หน้าโดนแล้วนะเพชรบ้านนานี่เสร็จแล้วจบหมดแล้วนี่ อย่ายุบอย่าหมดอย่ายุบ หกยก ขู่ไว้ครับขู่ไว้ครับไม่กลัวครับ เต๋าไม่กลัวครับแต่ต่อยไม่ใครโดนครับ โอ้ย แม่ดึงจังหวะนี้สุดยอด การดึงตัวนี่ยอมรับครับ ภูเมธ โชว์เก่าโดนแล้วครับ หมดยก ดูครับคนนี้นะฮะ ดูการชิงไหวชิงพริบ ด้านบนอาจารย์คริสครับ ชื่อเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วนะครับชื่อคริส ดูนะดูการเดินของจีนครับดูครับดูเขาตั้งหลักไว้นะหลบไปหลบมาครับ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางครับ ดูครับ อย่ายุบอย่าหมดนะ หมดเมื่อไรเดี๋ยวบ้านใครบ้านมันนะ
ห้อย
โอ้ยโอ้ย
เออเบรก เบรก stop
อยู่ในดุลพินิจครับอาจารย์
อาจารย์เขาพูดไทยได้ครับ
ครับครับเออ ขอโทษครับขอโทษครับ ดีมากครับแม่คนจีนคนนี้ ว่าดีโอ้
เอา
สุดยอด แม่สุดยอดสุดยอดครับ
เดลิสลุก
เทคนิคอันนี้ เทคนิคอันนี้ใครเรียนแบบไม่ได้นะสุดยอด